หากคุณมีเรื่องกลุ้มใจให้เขียนลงในกระดาษ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้เราลองอยู่คนเดียว แล้วก็ย้อนไปมองที่ความรู้สึกของตัวเอง และหาสาเหตุสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และคิดถึงอนาคตว่า ต่อจากนี้ไปเราควรจะทำยังไงให้ทุกอย่างดีขึ้น หากรู้สึกว่าตัวเราเองตกอยู่ในวังวนปัญหาเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ จนอยากจะหนีมันไปให้พ้นๆ หรือโยนทิ้งมันไปให้พ้นๆ ให้เราลองไม่ต้องคิดอะไรเลย ปิดสวิตช์ความคิดดูก่อน การที่เราจะปิดสวิตช์ความคิดได้ คือการเขียนใส่กระดาษหรือสมุด ให้เราตั้งสมาธิแล้วเขียนออกมาให้ละเอียด ว่าอะไรคือปัญหา ต้องให้สถานการณ์เป็นอย่างไร เราถึงจะพอใจ และมีวิธีไหนที่จะช่วยให้เป็นไปตามนั้นได้ การเขียนเรื่องกลุ้มหรือเขียนความคิดของตัวเองออกมาเป็นตัวหนังสือ จะเป็นการดึงตัวเองออกมาจากสิ่งนั้น และจะช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์ มองเห็นปัญหา มองเห็นจุดที่จะต้องแก้ไข จากมุมมองของคนข้างนอกได้ มันก็คือการดึงเรื่องกลุ้มใจที่วนเวียนอยู่ในหัวของเรา ออกมาวางไว้บนกระดาษ เป็นข้อความอยู่ในกระดาษ มันเป็นเหมือนการบังคับให้ตัวเราอีกคนหนึ่ง ได้มองเห็นถึงปัญหานั้น มันจะช่วยดึงสติของเรากลับคืนมา ให้เราแก้ปัญหาไปทีละอย่าง เมื่อเรามีปัญหาเราแก้ปัญหาแบบนี้บ่อยๆ และเรื่อยๆ มันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจว่า เวลาเกิดปัญหาเราก็สามารถจับจุดได้ และคิดวิธีแก้ปัญหาได้ และถ้าเราลงมือทำไปแล้วต่อให้แก้ปัญหาไม่ได้ทั้งหมด แต่เราก็ทำให้มันดีขึ้นได้ หายห่วงได้ พูดง่ายๆก็คือ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง ความรู้สึกที่ว่าตัวเองทำได้ทุกอย่างมันคือความรู้สึกที่ว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อใจตัวเองและนับถือตัวเอง ว่าเราจัดการเรื่องของตัวเองได้ แก้ปัญหาที่จะต้องเจอได้ด้วยตัวเอง